สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้นำเสนอเทคนิคการสร้างข้อสอบ online พร้อมตรวจคำตอบด้วย Google Form ค่ะ โดยมีวิธีการสร้างง่ายๆ ดังนี้ค่ะ เข้า Google Chrome และลงทะเบียนเข้าใช้งาน เมื่อลงทะเบียนเข้าใช้งานแล้วจะปรากฏในมุมขวาเป็นรูปของคุณ หรือเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวแรกของคุณนะคะ ขยับมานะคะจะเป็นจุด 9 จุด นั่นคือบริการของ Google Apps ค่ะ คุณสามารถคลิกเข้าไปได้เลย เลื่อนลงมาจะเจอ Forms นะคะ ก็คือการสร้างตัวของ Google Forms หรือในส่วนของแบบสอบถามหรือข้อสอบค่ะ ในกรณีที่ผู้ใช้ท่านใดไม่พบนะคะ คุณสามารถเข้าผ่านจาก Drive ได้เลยค่ะ ในกรณีเข้าผ่านจาก Drive นะคะ คุณจะต้องเข้ามาใน Google Drive ของคุณนะคะ แล้วมาที่ New ค่ะ กด New จะพบแท็บ List ลงมานะคะ แล้วก็เลื่อนมาที่ More ค่ะ และก็จะเจอ Google Form นะคะ ในการสร้างข้อสอบนะคะ คุณสามารถที่จะนำไฟล์ Word มาไว้เพื่อ Copy แล้วก็มาวางลงไปได้นะคะ เมื่อเข้าหน้าของ Google Form นะคะ จะมีหัวข้อให้คุณเติม และเติมคำบรรยายลงไปในส่วนของ Untitled Form และ Description ตรงนี้นะคะ ขยับมาในส่วนข้างๆตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของเมนูให้เลือกสิ่งที่จะลงไปในฟอร์ม เมนูแรกจะเป็นเพิ่มคำถามค่ะ เมนูถัดมาจะเป็นการ Import คำถามมาจากฟอร์มอื่นนะคะ ต่อมาจะเป็นเพิ่ม Title และก็ Description ค่ะ ต่อมาจะเป็นการเพิ่มรูปค่ะ ต่อมาจะเป็นการเพิ่มวิดีโอค่ะ และสุดท้ายจะเป็นการแบ่ง Section ค่ะ กลับมาที่การสร้างข้อสอบค่ะ ในส่วนหัวหรือว่าในส่วนตรงนี้นะคะ เราจะใส่หัวของข้อสอบลงไปนะคะ ต่อมาจะเป็นส่วนของข้อคำถามนะคะ แต่ในส่วนแรกของการออกข้อสอบนั้นนะคะ เราจะต้องรู้จักชื่อของผู้ทำข้อสอบนะคะ เราจะใช้การตอบแบบ short answer ตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นชื่อและสกุลนะคะ หรือจะมีรูปแบบการตอบหลายแบบนะคะ 1 short answer คือข้อความสั้นๆ 2 paragraph เป็นลักษณะข้อความยาวๆ ต่อมาที่เราจะใช้ในข้อสอบปรนัยก็คือ multiple choice ค่ะ Check box เป็นการเลือกแบบ 1 ข้อขึ้นไปนะคะ drop down ก็จะเป็นแบบ drop down list ลงมาค่ะ ส่วนในไฟล์อัปโหลดส่วนใหญ่จะใช้กับข้อสอบอัตนัยที่นักศึกษาหรือผู้ทำข้อสอบสามารถที่จะถ่ายรูป หรือว่าใช้ไฟล์ต่างๆนะคะ อัปโหลดขึ้นไปยังผู้ตรวจได้นะคะ ในส่วนของ Linear Scale Multiple Choice Grid และก็ Checkbox นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้กับแบบสอบถามค่ะ คุณสามารถเพิ่มรูปได้นะคะ ในข้อของข้อสอบเราต้องการให้เขาตอบค่ะ ต่อมาเราสามารถแบ่ง section ได้นะคะ โดยที่เราจะเลือก section ที่ 2 เป็นในส่วนของตอนที่ 1 ค่ะ Description แล้วแต่คุณจะใส่หรือเปล่านะคะ ต่อมานะคะเราจะเพิ่มข้อคำถามโดยที่เราจะไป add question ค่ะ เราจะเลือกเป็น multiple choice grid นะคะ แล้วเราก็เปิดไฟล์ Word และสามารถที่จะ copy เข้ามาได้เลย ในส่วนนี้นะคะคุณสามารถที่จะกดต้องการให้ผู้ตอบหรือผู้สอบตอบหรือเปล่า ก็สามารถกดตรงนี้ได้ค่ะ ในกรณีการกดถ้าผู้ตอบแบบสอบถามหรือผู้สอบนั้นไม่ได้ทำข้อนี้ เขาจะย้อนให้กลับมาทำค่ะ เราก็ require ไปนะคะ และเราก็เพิ่มข้อคำถามจากตรงนี้ได้ หรือ duplicate ได้ แต่ในการ duplicate นั้นข้อนี้จะกลับย้อนกลับมาอีกค่ะ เหมือนดังตัวอย่างอันนี้นะคะ แต่ในกรณีที่เรา add question จะเป็นฟอร์มเปล่าๆค่ะ เราก็เพิ่มข้อลงไปได้เลย ค่ะ เมื่อสร้างคำถามเกี่ยวกับปรนัยเสร็จแล้วนะคะ เราจะแบ่ง section อีก section หนึ่งเป็นคำถามอัตนัยค่ะ เราก็ก๊อปมาวางได้เลย และเพิ่มข้อคำถามค่ะ โดยในการตอบนั้นให้เป็นไฟล์อัปโหลด เลือกเป็นลักษณะของไฟล์อัปโหลดนะคะ ใส่โจทย์ลงไป ในส่วนนี้เราสามารถที่จะเลือกเป็นรูปแบบของไฟล์ได้ ว่าจะเอาแบบไหน แต่ถ้าเราต้องการเปิดกว้างเราก็ไม่ต้องค่ะ เราสามารถกำหนดขนาดไฟล์ได้ กำหนดเป็น 100 เมกเลยก็ได้นะคะ ในการนี้เราจะต้องการคำตอบตรงนี้ไหม ถ้าไม่ต้องการให้คนอัปโหลด หรือว่าไม่ได้คาดหวังให้เขาอัปโหลด ก็ไม่ต้องกด require ก็ได้ค่ะ ต่อมาเลื่อนไปด้านบนได้เลยนะคะ เราจะทำการตั้งค่าให้แบบสอบถามหรือว่าฟอร์มนี้เป็นข้อสอบค่ะ โดยการคลิกเลือกที่การตั้งค่าตรงนี้ค่ะ เข้ามาจะเป็นการตั้งค่าทั่วไปนะคะ ในสิ่งแรกจะให้เป็นลักษณะว่าผู้ที่มาสอบจะลงอีเมลหรือเปล่า อันนี้ขอติ๊กเลือกนะคะ ต่อมาจะเป็นการต้องลงชื่อเข้าใช้ค่ะ จะเป็นการจำกัดว่าสำหรับผู้ที่อยู่ในมหาลัยหรือเปล่า ใช้ user มหาลัยหรือเปล่า และต่อมาก็จะเป็นการจำกัดว่าให้ตอบเพียงครั้งเดียวค่ะ ต่อมาจะเป็นลักษณะของผู้ตอบสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้จะแบงค์เอาไว้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตั้งค่างานนำเสนอค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นการแสดงแถบความคืบหน้าว่าในการที่เขานั่งสอบเขาทำได้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ และก็ข้อต่อมาก็คือเป็นลักษณะของการสลับข้อคำถามที่เราได้ลงเอาไว้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะที่ดิมไว้ก็คือลักษณะของแสดงลิงก์เพื่อการส่งตอบกลับข้อความอื่นไหม อันนี้เราไม่ได้ตั้งค่าค่ะ ในการแสดงข้อความยืนยันคุณสามารถที่จะป้อนข้อความยืนยันได้ หรือถ้าไม่ป้อนจะตอบกลับด้วยข้อความ Your response has been recorded ต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่เราทำกับฟอร์มเมื่อกี้ให้เป็นแบบทดสอบนะคะ เลือกที่ Quizzes ได้เลย เราเลือกเปิด Make this a quiz เนื่องจากว่าเราต้องการกำหนดค่าคะแนนของแต่ละข้อที่เราทำไปเมื่อกี้ เลื่อนถัดมานะคะจะเป็นลักษณะของตัวเลือกของแบบทดสอบว่าเราจะประกาศคะแนนทันทีหลังจากเขาส่ง หรือว่าจะภายหลังหลังจากที่คุณตรวจสอบด้วยตัวเองก่อนนะคะ โดยที่ผู้ตอบสามารถดูอะไรได้บ้าง 1. ถ้าคุณสามารถดูคำถามที่ตอบผิดมีข้อไหนบ้าง คุณสามารถจากตรงนี้ได้ ต่อมาคำตอบที่ถูกต้อง และส่วนสุดท้ายคือค่าคะแนน ดิฉันขอเลือกเอาออก 2 นะคะ แล้วก็กด Save ลงไปได้เลย ในส่วนของการกด Save ต่อมานะคะ เมื่อผู้สอบทำไปแล้ว เราก็จะมาดูว่าการให้ค่าคะแนนอยู่ตรงไหน บอกได้เลยค่ะ อันนี้ 1 คะแนน คำตอบที่ถูกต้องคืออะไร ข้อใดไม่ใช่ระบบปฏิบัติการ MS Word ค่ะ เลือกที่ข้อคำถามได้เลยนะคะ แล้ว Answer Key จะปรากฏเพิ่ม เลือกระดับคะแนน ซอฟต์แวร์ ชนิดของซอฟต์แวร์มีกี่ประเภท มี 2 ประเภทค่ะ เลือกเหมือนเดิมค่ะ โปรแกรม Windows เป็นซอฟต์แวร์ชนิดใด เป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ กดที่ข้อคำถาม กด Answer Key เพื่อกำหนดคะแนน ผู้ก่อตั้งและสร้าง Facebook คือใคร Mark Zuckerberg ค่ะ เราก็เฉลยแล้วข้อ 1 1 point ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เสร็จเรียบร้อยเราสามารถที่จะเซ็นได้นะคะ คุณสามารถส่งผ่านทางไหนได้บ้าง ผ่านทางอีเมล ผ่านทางลิงก์ได้นะคะ หรือถ้าใครใช้ Moodle ก็ผ่านทาง Embedded HTML ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ กด Shortest URL ถ้ากรณีส่งผ่านลิงก์ กดเข้าไป ลองดูนะคะ สมมุติว่าเราตอบข้อคำถาม กด next ระบบใดไม่ใช่ระบบปฏิบัติการ ซอฟต์แวร์ใด ผู้ก่อตั้ง ถ้าทำเต็มนะคะ กด next ในกรณีที่ไม่มีไฟล์ submit ได้เลย เด็กสามารถดูคะแนนในส่วนของปรนัยได้ค่ะ ต่อมาจะกลับไปดูในส่วนของผู้ตอบนะคะ ในส่วนของฟอร์มค่ะ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามี response กลับมา 1 อันนะคะ คุณสามารถดูได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะว่า ค่าสรุปของคะแนนต่างๆ สกอร์มีใครมาบ้าง จากตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับคลิปวิดีโอนำเสนอเทคนิคการสร้างข้อสอบ online พร้อมตรวจคำตอบด้วย Google Form ค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่เข้ามาชมนะคะ หากผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ